ด้วย กูคุยเรื่องจริงให้ฟัง มึงรับไม่ได้มึงออกไป มึงมาคอมเมนต์หาเหี้ยอะไร ไอ้ควาย หนังหน้าอย่างมือเนี่ยกูต้องกระตีนเหยียบ สันดานไม่ดีเนี่ย ไปหาหลับหานอนไม่ไปซื้อวิตามินมาบำรุงสมองมึงดีกว่ามึงมาซื้ออินเทอร์เน็ตแล้วมาท่องโซเชียลแบบไม่มีสาระแบบนี้ ระยำควายมึงเนี่ย แล้วมาดูถูกเขาอีกขายตัวให้ฝรั่งไม่ใช่เหรอ พ่อแม่มึงนี่ขายตัว แม่มึงน่ะขายมากี่ปีบอกกูด้วย กะหรี่รุ่นไหน รุ่นอุตภเปาหรือเปล่า ไอ้สัตว์ มึงอ่ะเขายังมีตัวขาย เขายังมีเรือนร่างสวยงามคนยังชื่นชมอยากจะซื้อเขา แต่มึงก็มีอะไรขายไหมในตัวมึงน่ะ มึงไม่มีอะไร สมองก็กวงๆแบบมึงเนี่ย แหมมึงคิดว่ามึงพูดมานี่มึงคิดว่ามึงจะพูด มีปากมึงก็จะพูดหรือไงมีปากไว้แดกข้าวเหอะมึงน่ะ จะแดกส้นตีนกูเหรอ ไอ้ควาย ชีวิตมึงไม่ต้องทำอะไรหรอกท่องโซเชียล ท่องโซเชียลไปวันๆแล้วมึงบอกมึงเป็นขาดันขาดันพ่อขาดันแม่มึงเหรอ ดันไข่ดันมึงอะสิไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องไปดันใครหรอกมึงดันพ่อดันแม่มึงแหละไปลงหลุมเลย ลูกเลยเลวลูกเลวลูกเลยยำอย่างมึงเนี่ย กูพูดให้ฟังดีๆกูพูดเรื่องดีๆมีสาระกูเล่าชีวิตจริงให้มึงฟังเนี่ย มึงไม่อยากฟังมึงก็ออกไปดิ มึงต้องรู้ว่ากูเป็นใคร มึงมาพูดคอมเมนต์แบบนี้ได้ยังไง ไอ้เหี้ย กูต้องแคปไว้กูจะไปหูหาดูว่า user นี้มึงอยู่ที่ไหนในโลกใบเนี้ย ไอ้ควายมึงไม่รู้มึงออกไปดิมึงเข้ามาอยู่ทำไม แม่มึงไม่บอกหรือไงแม่มึงกะลี กะลี กะลีไหน รุ่นไหนบอกกูด้วย บอกได้เวลานั้นน่ะมึงอ่ะ มาดูถูกทำไมมึงมาดูถูกกูทำไมไอ้ควาย มึงอะลูกผู้ลากบากดีมาจากไหน ถ้ามึงคนดีมึงไม่คอมเมนต์แบบนี้หรอกถ้ามึงโดนสั่งสอนมาดีๆมึงไม่คอมเมนต์แบบนี้ มึงมาคอมเมนต์แบบนี้ยังไงมึงยังมีหน้าคอมเมนต์ต่ออีกเหรอ มึงไม่อยากรู้มึงออกไปดิ มึงเข้ามาทำไมช่องกูเนี่ยกูเชิญมึงไหม กูส่งเทียบเชิญหามึงไหม กูก็พูดของกูอยู่เนี่ย มึงไม่พอใจมึงก็เลื่อนฟีดหนีดิมึงเข้ามาคอมเมนต์หาเหี้ยอะไรควาย ไอ้บัฟฟาโล แดกหญ้านะมึงน่ะ นอนอยู่ในตมอ่ะ มึงเคยกินไหมน้ำแร่น่ะบำรุงสมองมึงมั่ง สันดานไม่ดีควาย ไอ้เหี้ย สัตว์ระยำ เราคุยเรื่องดีๆเรื่องมีสาระให้ฟังมาก เราคุยเรื่อง ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนี่ยเราก็ทำงานเหนื่อยๆเหนื่อยๆแล้วทำงานแล้วครอบครัวทางบ้านไม่เห็นใจอ่ะ เราคุยเรื่องจริงให้ฟังแล้วประสบการณ์จริงที่เราได้เจอด้วย เราต้องเสียญาติขาดมิตรพี่น้องกับเงินเนี่ยเงินของเราเนี่ย เราเล่าให้ฟังเนี่ย แล้วมันมาคอมเมนต์งี่เง่าแบบนี้ได้ยังไง คุณเคมซันสมาย พี่ไม่ใช่อยู่ๆพี่จะไปหามาด่ามาว่าใครนะพี่ไม่ใช่คนจะไปด่าใครนะ พี่ไม่เคยทำคอนเทนต์ด่าคนนะ ไม่ใช่สไตล์พี่เลยแต่ถ้าใครมาเข้ามาในขอบเขตของพี่เนี่ยในบ้านพี่นะมาพูดแบบเนี้ย พี่ไม่ยอมอ่ะพี่บอกหลายทีแล้วพี่ไม่ยอม มาพูดแบบนี้ไม่ได้ นะ คนเรามันต้องให้เกียรติตัวเราเองด้วย มันเข้ามาเนี่ยมันก็โดนด่าถึงยันโคตรมันอ่ะมันสมควรเข้ามาไหม นิสัยไม่ดี